กลับเข้าสู่รายการ เก้าสิบหกจุดศูนย์ พูดตรงประเด็นนะคุณผู้ฟังยังอยู่กับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะวันนี้เกาะติดสถานการณ์นะคะมีข่าวดีมาบอกค่ะนะฮะสำหรับพี่น้อง ประมงคนไทยต้องว่าอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะว่าเราได้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของสหรัฐนะฮะที่มีการปรับในเรื่องของภาษีนำเข้าแล้วก็กระทบนะฮะในหลายๆอุตสาหกรรมแต่ว่าข่าวดีตรงนี้น่าจะมาช่วยนะฮะทำให้พี่น้องประชาชนสบายใจขึ้นแล้วก็มีผลต่อสภาพเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะฮะในเรื่องของภาคการประมงเรื่องนี้เราจะไปสนทนากันค่ะกับท่านอธิบดีกรมประมงท่านอธิบดีบัญชาสุขแก้วค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีบัญชาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณอนุมาและก็ผู้ฟังรายการตรงประเด็นทุกท่านครับ
ค่ะเรียนถามนะฮะท่านอธิบดีบัญชาทราบข่าวมาว่าตอนนี้นี่ทางสหรัฐอเมริกาเขาประกาศมาบอกว่าไทยเราผ่านเกณฑ์ที่จะสามารถส่งออกสัตว์น้ำไปที่อเมริกาได้แล้วเหรอคะท่านคะ
ครับคือ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องมาตรการของประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากเรื่องภาษีที่เรา ได้ข่าวกันอยู่แล้ว อีกมาตรการหนึ่งที่สหรัฐได้ออกมา ซึ่งจริงๆเขาออกเป็นประกาศตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบ นะครับ แต่เขามีแผนระยะเปลี่ยนผ่านอยู่ ห้า ปี แล้วก็ได้ผ่อนระยะต่างๆให้กับทั่วโลก ที่นำสัตว์น้ำ จากการจับจากทะเล เข้าไปสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา สัตว์น้ำที่จับ ส่งไปให้ประเทศ สหรัฐอเมริกา โดยกฎหมายอเมริกาบอกว่าจะต้องไม่มีผลกระทบต่อสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนม
อืม
ซึ่งมีผลบังคับใช้วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย กรมประมงโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับ ก็ได้ ให้ข้อมูลตลอดมาจนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังพบว่ายังมีเครื่องมือประมงบางประเภท โดยเฉพาะอวนติดตากลุ่มอวนลอยพวกกิวเน็ตนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง จากข้อมูลก็ยังมีผล บางส่วนอยู่อาจจะกระทบ กับ ปลาโลมาอิราวดีในฝั่งอ่าวไทย
อือฮึ
ซึ่งทางกระทรวงเกษตรโดยท่านรัฐมนตรีช่วยอัคราพรหมเผ่าก็ได้ ให้ สั่งการให้มีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน เช่นการทดลองติด พินเกอร์คลื่นความถี่สูงนะครับ เพื่อที่จะคลื่นความถี่สูงนี้จะไปรบกวนตัวปลาเพื่อไม่ให้เข้าใกล้กับอวนนะครับ ซึ่งเรามีแผนปฏิบัติการ
อืม
ชัดเจนจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และก็ส่งข้อมูล ในการฝึกอบรมชาวประมง ข้อมูลเกี่ยวกับความร่วมมือของชาวประมงที่ ช่วย ในการเมื่อ ลูกสัตว์กลุ่มปลาโลมาหรือกลุ่มพยูนเหล่านี้นะครับที่ จะมาติดอวนและช่วยเหลือ ก็มีข้อมูลส่วนนี้เสนอไปจน ได้รับการประกาศเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดที่ผ่านมาว่าประเทศไทยเนี่ย มีกฎหมายภายในและการปฏิบัติที่เทียบเคียงกับสหรัฐทำให้
อืม
สินค้าประมงทุกรายการ สามารถส่งออก ไปสหรัฐอเมริกาได้ อย่าง เขาเรียก ส่งได้ทุกรายการครับไม่มีปัญหาก็ทำให้การดำเนินการครั้งนี้ก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทยและชาวประมงครับ
โอ้โหเป็นข่าวดีจริงๆนะพี่น้องที่ทำส่งออกนะเกี่ยวกับด้านการประมงก็เบาใจเลยแล้วท่านอธิบดีบัญชาครับปกติเนี่ยสินค้าที่เราส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะด้านประมงมีหลายรายการไหมฮะท่านคะ
เพราะมีหลายรายการครับตัวเลขแต่ละปีเนี่ยเราส่งออกอยู่ในภาพรวมเนี่ยประมาณสัก สองแสนสี่หมื่น ตันมูลค่า ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ ประเทศไทยนี่ส่ง สหรัฐเป็นอันดับหนึ่งของการส่งออก ไปทั่วโลกของประเทศไทย แต่ที่จับจากทะเลไทยโดยตรง ที่โดยพี่น้องชาวประมงอยู่ก็ปีหนึ่งประมาณสัก สี่หมื่น ตันมูลค่าสัก สามพัน ล้านอันนี้จับภายในประเทศนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็นำเข้ามาเช่นปลาทูน่าเอามาแปลทำเป็นทูน่ากระป๋องอันนี้เราส่งอันดับหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
อีกส่วนหนึ่งก็ได้จากการเพาะเลี้ยงเช่น กุ้งขาวแวนนาไมที่เราส่งออก ติดอันดับโลกอยู่เช่นกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมาตรการ เอ็ม เอ็ม พี เอ ครั้งนี้ที่ประเทศไทยได้ ได้รับ ประกาศในครั้งนี้ก็ทำให้ สินค้าประมงไทยโดยเฉพาะที่จับจากทะเลนะครับส่งออกได้ ได้อย่างเสรี หมายความว่า สหรัฐได้ปลดในเรื่องนี้ให้กับประเทศไทยครับ
โดยปกติแล้วนะที่เราติดตามข่าวก็จะเห็นเลยว่าสหรัฐอเมริกามีการปรับในเรื่องการเก็บภาษีสินค้านำเข้าเพิ่มขึ้นนะนะตรงนี้นี่พี่น้องชาวประมงเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านอธิบดีบัญชาคะ
เรื่องภาษีนำเข้าพี่น้องชาวประมงก็ สินค้าหลักที่เราส่งออกที่หนังที่เรียนก็มีปลาทูน่ากระป๋องซึ่งเป็นสินค้าที่ เรานำเข้ามาเป็นหลักและมา แปรรูปมาในเมืองไทยสร้างงานสร้างอาชีพซึ่งตรงนี้ก็ ไม่แทบไม่มีผลกระทบเพราะว่าประเทศ คู่แข่งอื่นก็โดนภาษีเท่าเรา หรือมากกว่าเราเช่นเวียดนามอย่างนี้นะครับภาษีเขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ย ภาษีเรา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สินค้ากุ้ง อของเราก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของอประเทศอื่นเหมือนอินเดียเนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ หนักกว่าเรานะอืม
นะครับ อินโดนีเซียก็ พอๆกับเราแต่ประเทศไทยเราได้เปรียบเพราะว่าภาษี เอ ดี หรือ Anti Dumping ภาษีทุ่มตลาดเราไม่โดนเราโดนเก็บแค่ไม่ถึงหนึ่งแต่ถ้าอินเดียโดนไป
อ๋อ
ราวสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์รวมโน่นรวมนี่อินเดียก็โดน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าประเทศไทยเยอะ
อือฮึ
อย่างนี้นะครับเราก็ถือโอกาสว่าเราได้เปรียบในการส่งออกครับ
ค่ะเรียกว่า เอ่อความสามารถในการแข่งขันเราสู้เขาได้อยู่นะฮะเพราะว่าเงื่อนไขที่เราได้รับจากสหรัฐอเมริกาก็ ดีกว่านะบางประเทศนะฮะแต่ทั้งนี้นะฮะท่านบัญชาในกรณีของการส่งออกนะฮะอย่างตัวของอ่า ตัวหนึ่งในแปดสิบเก้าประเทศที่ผ่านการประเมินซึ่งไทยเป็นหนึ่งในนั้นพวกประเทศที่เขาเป็นคู่แข่งเราเขาก็ผ่านด้วยไหมฮะท่านบัญชาคะ
คือประเทศที่เป็นคู่แข่ง เราที่อยู่ใกล้เราที่สุดเนี่ยเหมือนเวียดนามก็ผ่านเพียงบางส่วน
ค่ะ อือฮึ
นะครับ
อ๋อ
ผ่านเพียงบางส่วนไม่ได้ผ่านทุกรายการ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยผ่านทุกรายการแล้วก็ได้ยกระดับ ในระดับกฎหมายเนี่ยเทียบเท่า
อือฮึ
เทียบเท่ากับ กฎหมายภายในของสหรัฐอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบ ส่วนประเทศ อื่นๆนะครับเหมือนประเทศจีนนี่ก็ บางได้แค่บางส่วนประเทศรัสเซียนี่ไม่ผ่านเลย
ค่ะ อ๋อ
ไม่ส่งข้อมูลเลยก็มีหลายประเทศครับที่ที่ที่มีผลกระทบเราอาจจะได้เปรียบในที่ในส่วนนี้โดยเฉพาะเวียดนามเนี่ยเราได้เปรียบเพราะเขาไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้ก็เป็นข้อดีซึ่งในเรื่องนี้เองถือว่าสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยได้ฟันฝ่าเรื่องนี้ได้ทำแผน ระดับชาตินะครับโดยคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติได้อนุมัติแผนอนุรักษ์และบริหารจัดการสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และกรมประมงเองก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวประมงโดยเฉพาะสมาคมประมงแห่งประเทศไทยสมาพันธ์ประมงพื้นบ้าน
อือฮึ
แห่งประเทศไทยที่ท่านให้ความสำคัญ มากๆนะครับที่ส่งคนมาอบรมในรอบปีหกเจ็ดปีหกแปด เราอบรมไปหลายพันคนนะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจถึงวิธีการว่าถ้าเจอสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมแล้วท่านต้องทำยังไงท่านต้องช่วยเหลือยังไงกรณีติดอวน
อือฮึ อืม ค่ะ
กรณีเข้าในอวนล้อมท่านต้องทำยังไงยิ่งกว่านั้นพี่น้องชาวประมงได้ทำโครงการ ทะเลสวยด้วยมือเราหลักการก็คืออวนขาดอวนที่เป็นเศษอวนที่
อืม
ขาดที่เสื่อมสภาพที่หลุดเนี่ยนะครับชาวประมงจะเก็บเข้าฝั่งขวดพลาสติกทั้งหลายที่เอาไปกับเรือเขาก็ไม่ทิ้งนะครับปีที่แล้วสามารถเก็บกลับมาได้ถึงสี่แสนกว่ากิโลครับท่านครับ
โอ้โห
เนี่ยเป็นข้อมูลที่ที่ที่ถือว่าชาวประมงให้ความ
ค่ะ
อ่าเป็นโครงการขยะคืนฝั่งทะเลสวยด้วยมือเราอันนี้เป็นข้อมูลที่กรมประมงร่วมกับ สมาคมประมงท้องถิ่นทุกจังหวัดครับดำเนินการอยู่ปัจจุบันครับ
โอ้นี่เพิ่งได้ข้อมูลนะฮะท่านผู้ฟังสี่แสนกว่ากิโลนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะฮะที่ที่เก็บขยะขึ้นมาจากท้องทะเลแล้วก็จะได้ลดปัญหาเรื่องไมโครพลาสติกกันด้วยนะฮะถ้าตรงนี้เราเราช่วยกันได้นะฮะอีกประเด็นหนึ่งนะฮะนอกเหนือจากข่าวดีเรื่องของสหรัฐอเมริกาผ่านเกณฑ์มาตรฐานในการส่งออกสินค้าประมงของไทยแล้วนะฮะทราบมานะฮะว่าตอนนี้นะฮะข่าวดีของพี่น้องชาวประมงเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อโครงการช่วยเหลือเงินช่วยเหลือสินสินเชื่อให้กับพี่น้องประชาชนเราก็มีมาเพิ่มอีกใช่ไหมฮะท่านอธิบดีบัญชาคะ
ครับก็เพิ่ง อนุมัติเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับชื่อว่าโครงการสินเชื่อ
อือหือ
เสริมสภาพคล่องให้พี่น้องชาวประมงทั้งพาณิชย์และพื้นบ้านในวงเงิน สามพัน ล้านบาทครับ โดย ปล่อยเงินสินเชื่อผ่านธนาคารออมสิน สองพัน ล้าน และก็ธนาคารธกสอีกพันล้าน หลักการก็รัฐจะชดเชยช่วยเหลือ ร้อยละสามนะครับต่อปี ชาวประมงจะออกเองแค่ส่วนต่างอีกร้อยละสี่
อือหือ
ที่สำคัญคือเปิดโอกาสให้สามารถใช้เรือเป็นหลักทรัพย์หรือใช้บุคคลกรณีประมงพื้นบ้าน เรือเล็กๆก็จะเห็นว่า สามีภรรยาออกเรือ ทำการประมงไปเช้ากับเย็นอะไรอย่างเนี้ยครับก็สามารถเข้ามาใช้ เงินกู้ของโครงการนี้ได้ซึ่ง
อือหือ
อันนี้ก็เป็นการผลักดันของ ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และท่านรัฐมนตรีช่วย อัครานะครับจนตอนนี้เองก็หลังจากครม.ได้เห็นชอบเมื่อวันที่
อือหือ
สิบเก้า สิงหาคมกรมประมงก็ได้ประชุมคณะกรรมการอำนวยการ ปล่อยสินเชื่อจน จะเปิดให้ยื่นคำขอเพื่อขอโครงการได้ในวันที่แปด
อือหือ
เดือนกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับก็สามารถไปติดต่อยื่นคำขอกู้ให้ประมงจังหวัดรับรอง
อ๋อ อือหือ
เป็นเอกสารและท่านก็เอาเอกสารจากประมงจังหวัดไปยื่นที่ธนาคารในสาขาในพื้นที่ที่มีภูมิลำเนาและมีเรือจอดอยู่บริเวณไหนก็ไปยื่นกับธกส.หรือธนาคารออมสินได้เลยครับท่านครับ
อือหือ ค่ะท่านอธิบดีบัญชาคะโดยส่วนมากพี่น้องชาวประมงเราที่เราเข้ามากู้ในโครงการสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องผู้ประกอบการประมงเขามักจะประสบปัญหาอะไรกันมาคะท่านอธิบดีคะ
ก็มีปัญหาอยู่สองส่วนนะครับก็คือสภาพคล่อง
ค่ะ
ระยะสั้นก็เป็นเอาไปซ่อมแซมเรือเอาไปซ่อมอวนเอาไปเป็นค่าลงค่าน้ำมันค่าน้ำแข็งค่าจ้างแรงงานที่ลงเรืออันนี้ก็ในวงเงินก็ไม่มากนะครับที่ผ่านมาก็ใช้วงเงินสัก สามถึงห้าแสนบาทนะครับอีกอันหนึ่งก็เป็น เงินกู้ระยะยาวเพราะปีเรือที่แต่ละปีเนี่ยเรือก็จะเก่าสภาพเก่าจำเป็นต้องขึ้นคานโดยเฉพาะเรือพาณิชย์ขนาดใหญ่ที่เกินหกสิบตันเนี่ยนะครับต้องขึ้นไปปรับปรุงตัวเรืออ่าซึ่งก็ใช้เงินจำนวนมากซึ่งกลุ่มนี้ก็อยู่ที่ล้านกว่าบาทนะครับที่ที่ที่จะต้องใช้ฉะนั้นในแผนของเราก็ทั้งระยะสั้นและระยะยาวโดยมีอัตราการผ่อนชำระในโครงการนี้ได้ถึงเจ็ดปีนะครับเพื่อที่จะมีเงินกู้ถ้าระยะสั้นก็ทาง
อืม อ๋อ
ธนาคารก็จะคุยกับทางพี่น้องว่าควรจะจ่ายเงินเท่าไหร่แต่
อือฮึ
จะพยายามไม่ให้กระทบนะครับเพื่อให้หารายได้และก็สามารถที่จะผ่อนได้และก็รัฐก็จะชดเชยดังที่เรียนไป
อือฮึ
ที่ ที่จะให้ส่วนต่างนี้ครับ
ค่ะโดยการคาดการณ์น่ะนะคะในโครงการ ดังกล่าวงบประมาณ สามพัน ล้านบาทน่าจะเพียงพอไหมคะท่านอธิบดีบัญชาคะ
น่าจะเพียงพอนะครับเพราะว่าพี่น้องชาวประมงดังที่เรียน
อือฮึ
ประมงพื้นบ้านขนาดเล็กก็ เงินกู้ไม่มาก
ค่ะ
บางบางท่านก็ใช้แค่สามถึงห้าหมื่น
อืม
บางครอบครัวก็ใช้แค่ที่ดูไม่เกินสามแสนกรณีประมงพื้นบ้าน
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเป็นกรณีประมงพาณิชย์ก็อยู่ที่แปดแสนถึงล้านบาทแต่ทุกท่านก็ไม่ได้เข้ามาขอใช้โครงการนี้นะครับเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
พี่น้องชาวประมงท่านก็ไม่อยากก่อหนี้ก่อภาระนะครับ
อือฮึ
ที่เข้ามาก็มีความจำเป็นจริงๆเราเลยระยะเวลาที่ปล่อยให้กู้ที่ในครั้งนี้ก็ตั้งแต่วันที่แปด ที่เรียนนะครับ
ค่ะ
เป็นต้นไปโดยไม่กำหนดเวลาที่ ที่จะจบโครงการแต่ขอว่าถ้าเงินหมดเมื่อไหร่ก็จบ
อื
<laughs> เช่นเรือพื้นบ้านก็ถึงพันล้านเราก็จบแต่ไม่จำเป็นว่าสามเดือนแล้วหมดระยะเวลาจะไม่บังคับเพราะว่าพี่น้องชาวประมงสามารถทยอยเข้ามาเรื่อยๆได้ครับอย่างนี้ครับ
มค่ะ อืม ค่ะวันที่แปดกันยายนนี้ก็จะเปิดโครงการให้ดำเนินการยื่นเรื่องได้นะคะก็โอ้โหเรารู้ก่อนจะได้เตรียมตัวก่อนแต่ว่าใครที่เคยกู้ยืมมาสามารถกู้ต่อได้ไหมคะท่านหรือว่าต้องให้จ่ายของเก่าให้หมดก่อนถึงกู้ใหม่ได้ครับท่านครับเพราะเราเราเคยทำโครงการลักษณะนี้มาก่อนด้วยใช่ไหมฮะท่านคะ
ครับครับเคยทำโครงการในลักษณะนี้เงื่อนไขที่จะไม่ให้ในครั้งนี้มีเฉพาะหนึ่งเรือที่เป็น
อืม
ไอ ยู ยู นะครับที่เป็นเรือที่
อ่าฮะ
ทำผิดกฎหมายหรืออยู่ระหว่างดำเนินคดี ประการที่สองก็คือกลุ่มเรือที่จะนำออกนอกระบบ เก้าร้อยยี่สิบสามลำที่จะให้ทางรัฐ จ่ายเงินเยียวยาอย่างนี้ก็เข้าโครงการนี้ไม่ได้แต่สำหรับหนี้เดิมอันนี้นะครับก็ยื่นเข้ามาในโครงการแล้วก็ไปประสานกับแบงค์นะครับก็ยังสามารถที่จะดำเนินการได้เพราะบางกลุ่มมีเรือคนหนึ่งมีเรือหลายลำนะครับอาจจะต้องซ่อมแซมเรือเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ครับก็สามารถ
อ๋อ ค่ะ อือหือ
ยื่นเข้ามาได้นะครับแต่เราจะให้กับเรือประมงที่ทำการประมงมาแล้วปีหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
เงื่อนไขก็คือกับคนที่เคยทำการประมงมาแล้วปีหนึ่งก็เพื่อไปซ่อมแซมซ่อมอวนอย่างที่เรียนครับ
ค่ะ อืมค่ะโดยระบบเวลาที่มีการยื่นเรื่องเข้าไปอะนะฮะอย่างแปดกันยายนที่ท่านอธิบดีบัญชาบอกว่าจะเปิดให้ยื่นเรื่องได้ใช้เวลาในการพิจารณาจนกระทั่งได้รับเงินนี่หลายขั้นตอนใช้เวลาหลายสัปดาห์ไหมฮะท่านบัญชาคะ
ระยะเวลาที่ตรวจสอบ
พิจารณาอ่า
เราใช้เวลา สอง สองสถานที่คือสอง สองขั้นตอนหลักก็คือหนึ่งสมาคมประมงที่ที่ท่านเป็นสมาชิกอยู่รับรองอันนี้ก็จะเร็วพอรับรองก็แค่เอาใบรับรองมายื่นการตรวจสอบกับสำนักงานประมงจังหวัดประมงจังหวัดก็ สามารถเข้าระบบตรวจสอบที่เรียนนะตรวจว่าหนึ่งทำผิดกฎหมายหรือไม่สองมีอาชีพประมงอยู่ในระบบขึ้นทะเบียนของกรมประมง สามเป็นกลุ่มเรือที่ห้ามหรือเปล่าและก็จะออกใบรับรองเข้าไปที่ธนาคารซึ่งขั้นตอนที่ธนาคารก็อยู่ที่หลักทรัพย์นะครับ
อือหือ
ถ้าใช้เรือเป็นตัวค้ำประกัน อย่างนี้ก็ต้องมีกรมเจ้าท่านะครับเข้ามา
อ๋อ
เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อจะดูระบบทะเบียนเรือและก็ประเมินและก็เอาผลประเมินนั้นไปประกอบให้กับธนาคารธนาคารก็จะมีขั้นตอนเหมือนกับทั่วๆไปนะครับที่จะต้องมาดูสถานะทางการเงินความสามารถในการจ่ายที่ผ่านมา
อื ม
ความช้าเร็วนี่ก็จะอยู่ที่หลักทรัพย์ <laughs> อยู่ที่ประสิทธิภาพของแผนที่เขียนเข้าไปด้วยซึ่งเราก็มีแนวทางนะครับแนะนำให้กับพี่น้องชาวประมงในการเขียนและให้ข้อมูลอยู่แล้ว
อ๋อ อืม
ซึ่งก็ไม่ช้ามากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ ดังที่เรียนขั้นตอนในความ เชื่อถือของผู้ประกอบการด้วยหรือ
อืม
กรณี ประมงพื้นบ้านที่ใช้คนค้ำอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าการค้ำกันแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
ในกลุ่มสามถึงห้า
สลับกันค้ำอ่า
คน สลับกันค้ำอย่างนี้ก็ต้องเตรียมการต้องให้พร้อมนะครับเพื่อที่จะ
อืม
ท่านจะต้องไปยื่นในนามกลุ่ม กับธกสนะครับ
อือฮึอือฮึการที่มีโครงการกู้เงินสินเชื่อโครงการนี้ออกมานะฮะท่าน อธิบดีบัญชาว่าจะส่งผลถึงเศรษฐกิจโดยภาพใหญ่ยังไงด้วยไหมฮะนอกเหนือจากช่วยเหลือพี่น้องชาวประมงเราแล้วอะค่ะ
ครับก็จะทำให้พี่น้องชาวประมง กลุ่มที่ขาดสภาพคล่องนะครับสามารถออกไป ทำการประมงได้เต็มกำลังตามความสามารถซึ่งเดือนหนึ่งโดยปกติเขาก็ทำอยู่สัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า วันโดยเฉพาะ กลุ่มเรือที่ใช้แรงงานนะครับหลายคนโดยเฉพาะเรือพาณิชย์อย่างเนี้ยซึ่งเขาขาดสภาพคล่องการจะใช้แรงงานลงเรือมีค่าจ้างตามแรงงานขั้นต่ำเนี่ยต้นทุนเขาก็ค่อนข้างสูงถ้าเขามีสภาพคล่องเรือได้ออกทำก็ระบบเศรษฐกิจในแต่ละพื้นที่ก็จะทำให้หมุนเวียนก็หวังว่าโครงการนี้ที่รัฐใช้เงินแค่หกร้อยยี่สิบล้านนะครับที่เป็นเงินของรัฐนอกนั้นเป็น เป็นเงินกู้ของธกส อีก สามพัน ล้านก็จะทำให้กระแสเงินนี้หมุน หลาย ของเศรษฐกิจแต่ละพื้นที่ก็จะดีขึ้นครับ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะประโยชน์จากโครงการนี้ไม่ใช่แค่ช่วยเหลือพี่น้องชาวประมงเท่านั้นนะฮะท้ายสุดนะฮะท่านอธิบดีบัญชาอยากจะฝากกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ติดตามนะฮะการขับเคลื่อนงานของกรมประมงเรายังไงบ้างคะท่านอธิบดีคะ
ครับก็เรียนพี่น้องชาวประมงนะครับ ต้องขอบคุณนะครับในการดำเนินการ มีส่วนร่วม ทั้งในระดับพื้นที่และระดับประเทศซึ่งท่านมีตัวแทน สมาคมประมงแห่งประเทศไทยสมาพันธ์ประมงพื้นบ้านเข้ามาเป็นตัวแทนในการผลักดันซึ่ง ก็ได้มีส่วนร่วมที่สำคัญอยู่หลายประการก็ ท่านมีอะไรที่อยากให้ภาครัฐช่วยเหลือท่านก็เรียนไปที่ประมงจังหวัดหรือเสนอผ่านองค์กรของท่านก็จะมาร่วมมือกันขับเคลื่อนในการพัฒนากันต่อไปครับ
ค่ะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะได้ติดตามกันต่อวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงมากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ